สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของดีเมืองชัยนาทครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจังหวัดเล็กๆที่ซ่อนไว้ซึ่งความน่าอัศจรรย์ใจครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินชื่อข้าวพันธุ์ใหม่ชัยนาท 80 นะครับซึ่งข้าวพันธุ์นี้ถือว่าเป็นข้าวที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดชัยนาทนะครับและก็มีลักษณะเด่นตรงที่สามารถต้านทานโรคระบาดและก็แมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการเพาะปลูกแล้วก็การดูแลรักษาว่าเขาทำกันอย่างไรครับ
I asked her to stay, but she wouldn't listen. And she left before I had the chance to.
ที่นี่คือศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็คือท่านสมศักดิ์ทองดีแท้ครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับที่ศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะครับมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทมีหน้าที่ในการค้นคว้าวิจัยทางด้านข้าว
ครับ
โดยเฉพาะทางด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าวทางด้านพัฒนาเทคโนโลยีในการปลูกหรือการผลิตข้าว
ครับ ครับผม
ทางด้านวิจัยทางด้านอารักขาข้าว
ฮะ
ตลอดจนวิจัยทางด้านวิทยาการเมล็ดพันธุ์
ครับ
ตลอดถึงการผลิตเมล็ดพันธุ์ทางด้านในด้านพันธุ์คัดพันธุ์หลัก ซึ่งเป็นหัวเชื้อส่งมอบให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
ข้าวพันธุ์ชัยนาท 80 นี่มาจากไหนฮะ
ข้าวพันธุ์ชัยนาท 80 หรือกข 29 นั้นเป็นพันธุ์ข้าวที่มีการผสมพันธุ์ครับเมื่อปีพ.ศ. 2532 ครับ
ครับ
ผสมพันธุ์และคัดเลือกพันธุ์จนกระทั่งได้พันธุ์ที่อยู่ตัว แล้วก็มีการเปรียบเทียบผลผลิตจนในปีพ.ศ. 2549 เราก็ได้เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ ซึ่งตั้งชื่อว่าเป็นกข 29 หรือ
อืม
กรมการข้าว 29 และก็เป็นปีเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ
ครับผม
80 พรรษา
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นชัยนาท 80
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสมศักดิ์ทองดีแท้เป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวชัยนาท 80 นะครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับ
และวันนี้ทางรายการของเรานะครับมีกิฟต์เซตจาก Big Chef มามอบให้กับท่านผอ.ด้วยครับ
She left before I had the chance.
พันธุ์ข้าว ของ ที่เกษตรกรใช้ปลูกเป็นปัจจัยอันดับแรกนะครับที่จะต้องคำนึงถึงเพราะพันธุ์ข้าวที่ได้ คุณภาพดีนะครับ โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวที่ทางราชการส่งเสริม แล้วก็ผลิตได้มาตรฐานซึ่งมีความงอกสูง นะมีความบริสุทธิ์ตรงสายพันธุ์ไม่มี ข้าววัชพืชอะไรต่างๆเจือปนทั้งโรคทั้งแมลง สิ่งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะส่งผลให้เกษตรกร นำไปปลูกแล้วเนี่ยสามารถผลิตได้ ข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับ เรามีแหล่งจำหน่ายก็คือหนึ่งก็คือที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาทที่นี่นะครับซึ่งเราจะผลิตปีละประมาณ 5,000 ตันเพื่อที่บริการชาวนานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีความต้องการที่จะไปผลิตเป็นเพื่อขยายพันธุ์ต่อ ขอให้ทำหนังสือผ่านทางเจ้าหน้าที่ระดับตำบลอำเภอเพื่อสั่งจองไว้ก่อนนอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์ข้าวชุมชนที่ผลิตพันธุ์ให้ได้มาตรฐานเพื่อที่สนองความต้องการของชาวนาในส่วนหนึ่งนะครับ
Stay, but she wouldn't listen.
เหตุผลที่มาซื้อข้าวจากศูนย์ขยายพันธุ์ชัยนาท เพราะว่าพันธุ์ข้าวที่ศูนย์ชัยนาทมีเมล็ดพันธุ์ดีอ้วนแข็งแรง ไม่มีสิ่งเจือปน เวลาเพาะปลูก ทำให้ลำต้นแข็งแรงทนทานต่อโรคและมีการบริการที่ดีเยี่ยม
กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนี่ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องผ่านกระบวนการผลิตตลอดจนการดูแลรักษาเป็นอย่างดีถึงจะได้ข้าวที่มีคุณภาพดีออกมาให้เราได้รับประทานกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมทางศูนย์วิจัยแห่งนี้เขาก็สามารถให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนในคราวหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ